เป็นแม่บ้าน เฮ็ดงานอยู่นี่มา14 ปีแล้ว คิดฮอดบ้านเลย บางเทื่อก็คิดฮอดบ้านก็นั่งไห้นั่งร้องไห้คนเดียว อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ดีสุจริต เงินเดือน 3,500 8 ปีที่แล้ว ตอนนี้ ทำดีขยัน ก็ได้ 3,500 อุ้ย แม่โทรมา เพีย แม่บอ เบ้าอยู่ โอ้ยทำงานไปเสมียน เงินเดือน15,000จ้าแม่โอ้ยทำงานสบายแต่งตัวสวย อ๋อ ผู้ชายบ่แม่ผู้ชายกับมามักหลาย เลขตัวไหนแม่ เล่นไปเลยแม่ ซับนี่ได้แม่ บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย จะทำอะไรอยากให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นเมียผอ.